รู้ไหมคะว่าวันนี้เข้ามาในสวนเนี่ยมีองุ่นให้เรากินแล้วนะ แล้วมันจึ้งมาก จึ้งปะล่ะ ใหญ่มาก โอ้ย แต่ว่ายังอันนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ ยังเก็บไม่ได้ ดูอันนี้สักก่อน โอ้ยทุกคน ชุบ คือใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะแบบว่าได้กินแล้ว น่ากินมากเลยนะคะ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก มีอยู่พวงหนึ่งที่อลังการมาก แล้วก็ใหญ่จริงๆ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะสุกหรือเปล่า เพราะว่าน้องใหญ่มาก เนี่ย ล่าสุดต้องเอาไม้ดามไปแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้เนี่ยดามไปแล้ว เพราะว่าหนัก เดี๋ยวมันจะหักนะคะคน โอเค ต่อไป ไปต่อ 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 คือล็อตนี้คือเยอะจริงๆนะคะ เนี่ย มาละ เยอะมากเลยทุกคน อันนี้มีให้เราชิมได้ไหมเนี่ย สุกยังไม่พอดี ต้องรอให้น้องฉ่ำๆอีกนิดนึง เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู โอ้ ดูดูอันนี้ดูอันนี้ นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน คือล็อตนี้คือออกเยอะมากเลยทุกคน มันเป็นรุ่นสองละ ตอนแรกมันเป็นรุ่นหนึ่งเนาะ เฮ้ย อันนี้ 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 มีอันที่กินได้ยัง อันนี้ก็น่ากินแล้วนะ ลองเด็ดไหม เอาไหม ให้ทุกคน ชุบ ตรึดตรึดตรึดอย่าหกนะ อย่าตกนะ มาละ อะไรจะสดก่อนนี้ ไม่มีแล้ว นี่คือสดสุดๆทุกคน ชิมแล้วนะ อืม อร่อย อร่อย คือไม่ได้เปรี้ยวมากเหมือนรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งคือเปรี้ยวเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คืออร่อยทุกคน โอ้ยภูมิใจ แม่ภูมิใจมาก แม่ปลูกองุ่นแล้วมันออกลูกแบบนี้ทุกคน เฮ้ย ภูมิใจภูมิใจมาก จริงๆนางเยอะนะ ดูเขาสักก้อน ดูสักก้อน นี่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 โอ้ยกุหลาบนี่ก็ อุ้ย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 ทิมฉันทิมฉัน กุหลาบทิมฉัน โอ้ยนี่คือพวงแห่งความภาคภูมิใจ ทุกคน นี่คือพวงแห่งความภาคภูมิใจของแม่ แม่สามารถปลูกองุ่นแบบนี้ได้ ที่สุดของความภาคภูมิใจ เอ้ยสุดๆเลย ดีใจมากที่หนอนไม่มาลุมซะก่อน เพราะว่าถ้าหนอนลุมก่อนจะเป็นแบบนี้ นี่ พาดู อันนี้คือหนอนลุมนะคะ ก็แบ่งให้เขากินไป อันไหนที่เขาไม่กิน เราก็ได้กินนะคะ นี่กินไปละ พวงนี้ก็แห้งแก๊กแดกแล้วเนี่ย เฮ้ย ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ ปลูกองุ่น ตื่นเต้นปลูกองุ่นได้ทุกคน